มื้อนี้มาเฮ็ดซุปบักเขือใส่หอยเชอรี่ เครื่องปรุงก็มีหอยเชอรี่ แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็พริกสดแบบบ่ต้องคั่ว แล้วก็หอม หอมยี่หร่า เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ สูตรผมเอง ตำพริกสดครับ ใส่บักเขือที่ต้มแล้วครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันครับ ส่วนผสมใส่น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาร้าครับ แล้วก็ใส่หอยเชอรี่ แล้วก็ตำให้เข้ากันครับ พอตำเข้าแล้วกัน เข้าแล้วก็ใส่ผักครับผม ใส่ผัก ตำให้มันแหลก แล้วก็ตำทั่วๆ ให้เข้ากันครับผม ซุปบักเขือใส่หอยเชอรี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ซุปบักเขือใส่หอยเชอรี่ เสียดาย เสียดายหลายครับ บ่มีสะระแหน่ ปกติต้องใส่สะระแหน่นำครับ เรียบร้อย ซุปบักเขือใส่หอยเชอรี่ พร้อมกินกับข้าวแลงมื้อนี้ครับ